พระเอกพ่อลูกหนึ่งโชว์ร่างทองกล้ามเป็นมัดมัดวาสนาอาหลีของแทร่ ถึงจะเลี้ยงลูกเอง 24 ชั่วโมง แต่ต้องยอมรับว่าดีกรีความหล่อความแซ่บของพระเอกตูมตามยุทธนา ไม่มีลดน้อยถอยลงเลยยิ่งภาพล่าสุดหนุ่มตูมตามได้อวดร่างทองของแทร่ที่ซุ่มฟิตดูแลมาอย่างดีจนน้ำหนักหายไปกว่า 13 กิโลกรัม พร้อมระบุว่า สวัสดีตอนเช้าตื่นมาทำตามฝันกันครับร่างใหม่ชีวิตใหม่ขอบคุณ AVCHNYA ที่ทุ่มเทเวลาสละเวลาให้ผมได้ทำสำเร็จอาหลีดูแลทั้งลูกดูแลบ้าน ดูแลทุกอย่างและขอบคุณทุกคนที่สละเวลาช่วยนะครับอาหลีเอง ก็ต้องทำมากขึ้นด้วยการสละเวลาออกกำลังกายเปลี่ยนหุ่นไปพร้อมๆกันขอบคุณที่สู้มาด้วยกันนะ ร่างนี้กำกับโดยพี่เบสบิสฟิตขอบคุณมากๆนะครับ